ไปเมือง Svolvaer กัน
นี่แค่วิวระระหว่างทางเนาะ
โอ้ยระหว่างทางก็แบบ
ก็ million dollar ไปแล้ว
คือแบบระหว่างทางก็สวย นึกในใจโลโฟเทนแกจะสวยไปไหนวะ สวยแบบ สวยแบบจอดได้ตลอดเวลา คือถ้าคนแบบจะหาเรื่องถ่ายรูปอะสามารถแบบเฮ้ยจอดได้ได้สวยทุกมุม
ครับ
ใช้คำนี้สวยทุกองศาแต่ดูที่นี่สิ
อืม
เขาเรียก Vågan Church เออ
ครับ
Vågan Church ถือเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ สิบสอง
ครับ
อืมโหแบบสวยมาก แล้วยิ่งขับไปบางมุมอ่ะมันจะเห็นเลยว่าเป็นเทือกเขาหิมะอยู่ด้านหลังอ่ะ อยู่คนละมุมมันก็จะเห็นมุมที่แตกต่างกันเห็นปะ
ครับอื
สวยเนาะ
ม
น่าไปทอดผ้าป่า
โอ้โห
อุ๊ย อ๋อ ลืมไปโบสถ์ไม่ใช่วัด อะไรอย่างนี้
ไป
ใครจะแวะเข้าไปดูก็ได้ เพราะว่าอันนี้อยู่ระหว่างทางจาก Henningsvaer ไปเอ่อ Svolvaer
ครับ
อ่าเราก็ไปกันขับรถต่อเมืองนี้เขาบอกเมืองใหญ่ การจอดรถของเราจะสเปะสปะไม่ได้ เพราะว่าเราอาจจะถูกเสียค่าปรับอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเคยมีคนไทยโพสต์ว่าโดนโดนแบบเขาเรียกอะไรนะ
Ticket
ไอใบ มาเสียบไว้อะใบสั่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
Ticket ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะจ่ายที่ไหนด้วยนะ
อ้าวมันไม่มีบนเว็บไซต์ออนไลน์เลยไงครับมันก็จะมี location
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่จ่ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็โดนกันหลังอานเลยเพราะว่า
เออก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> มันจะทบเป็นสองเท่าสามเท่าเลยครับเวลาจ่ายช้าเนี่ย
เออ เพราะว่ามันไม่มีตำรวจอะไรเลยนะ มันเป็นเกาะที่แบบเราก็เดินโอ้เขาไม่เห็นจะมีตำรวจตำรวจ แต่เราก็ระแวดระวังไว้ก่อน เราก็แบบจอดชันๆไว้ก่อน เพราะว่าพอมันเป็นเมืองใหญ่ ที่นี่เป็นศูนย์กลางทุกอย่าง
ครับ
จะหาห้างที่อื่นไม่มี ที่นี่มีห้างอ่า
โอ้
Svolvaer มีห้าง มีพวก travel agent ที่แบบ เพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนเป็นเรือทัวร์ที่พาออกไปดูโลมาดู humpback whale ดูอะไรแบบเนี้ย ตอนที่ไปก็เห็นเหมือนกันมีทัวร์จีนลงเรือออกไปแบบและเนี่ยมันจะเป็นเวิ้งอ่าวอะไรอย่างเงี้ยเวิ้งอ่าวของเมือง
ครับ
ในใจกลางเมืองเลยก็มีโบสถ์ประจำเมืองอ่าใครจะแวะเข้าไปดูแวะไปดูได้ นี่เวลาออกไปผจญภัยนี่เขาต้องใส่ชุดอย่างนี้เลยนะ ไม่งั้นเราไม่อยู่ เพราะลมมันมันคือนั่งธรรมดาเราหนาวแล้วนึกออกปะแต่ต้องนั่งเอาหน้ากระแทกลมออกไปแบบนี้ ชุดจึงเหมือนกับจะไปแบบนาซาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบกำลังเข้าไปสำรวจแบบ
เออเออต้อง
พื้นที่ที่มีแบบ
โอ้อย่างนั้นเลย
กัมมันตภาพรังสี
อย่างนั้นเลย เพราะว่าไม่งั้นรับลมไม่อยู่อะมันแบบโอ้โห
ครับ
แค่นั่งเฉยๆก็ก็หนาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่วันนั้นวันนั้นโชคโชคดีวันที่ไปนี้ไอ้
ครับ
Svolvaer นี้แดดแดดค่อนข้างดี
ครับ ลงมาช่วยเลียเลียหน่อย
ใช่ แล้วเราก็ตอนแรกยังคิดว่ามันไม่ได้เป็นเมืองใหญ่มากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็อยากหามุมสูงไงเพราะรู้สึกว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองสวย
อยากหาจุดชมวิวพี่การจะไปจตุรัสเสร็จจะเดินเข้าไปชมวิวเมือง
เออ
พี่การเป็นสายนี้แล้วเดินตลาด
ซึ่งซึ่งอยู่ตรงจุดชมวิวอยู่ตรงจัตุรัสพอดี
ครับ
เราก็
ลืมนึกไปว่าขึ้นไปมันไม่มีตึกบังแล้ว
นี่
ขึ้นไปแล้ว
นี่
อืมโอ้โห
ขึ้นไปแล้ว
อ่าวิววิวโอเคอยู่คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่เออเห็นไหม
เออเออ
อืม
นี่ขอขึ้นตึกซึ่งห้องนี้มีการสัมมนาอยู่
เออ
ห้องนี้มีการเตรียมพร้อมสำหรับการสัมมนาใน สามสิบ นาทีข้างหน้าพี่ก็บอกว่าขอดูหน่อย
<laughs> ฮะ อืม
อยากเห็นวิวไอ้ตัวเมืองเห็นไหมดูเมือง
โอ้ย
เลอค่าเนาะ
มันเป็น landscape ระดับโลก
ใช่คือมันเป็นแบบ คือนี่เมืองนี้สำหรับคนที่นี่บอกธรรมดาแล้วนะ
ฮะ
คือถ้าสู้ไอ้เมืองหมู่บ้านแรกๆที่พี่ไปหมู่บ้านหำน้อยหมู่บ้านไรเน่
ฮะ
ไอ้พวกนั้นนั่นตัว top ไง
ฮะ
ตัว top top ตัวนี้เขาไม่ได้แบบเอาไว้อวดเท่าไหร่
อืม
ตัวนี้เป็นแบบเหมือนเมืองศูนย์กลาง
ครับแต่ signature ของเขาคือมีตึกไงตึกสูงเพราะว่าอะไรเนี่ยกับพำน้อยมันจะไม่ค่อยมีตึกแล้วมันจะไม่มีแบบ
ไม่มี ไม่มีเอออันนั้นเป็นหมู่บ้านชาวประมงแต่ที่เนี้ยพอมันเป็นออฟฟิศเป็นโรงแรมสูง
สูงสี่ห้าชั้นเออแล้วแบบเป็นกระจงกระจก มันเลยดูโอเคเหมือนกันนะ
ที่เนี้ยเออเออเออเมืองอื่นไม่มีโรงแรมว่ะเมืองนี้มีโรงแรม
มันก็เป็น signature ของ ถูกนะสิ เนี่ยตึกแบบเนี้ยพี่ตึกแบบซ้ายมุมล่างเนี่ยเป็นกระจกกระจกอย่างเงี้ยหรือตึกที่พี่อยู่มันเป็นกระจกตึกสูงอ่ะ
เออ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 ใช่ เฮ้ยแต่เราแต่เราไม่เห็นคือคนอื่นไปอาจจะแบบเจอพวกฟาสต์ฟู้ดแต่เราไม่เจอเลยนะ
มันก็จะอีกวิวหนึ่ง
เราก็ไปกันต่อเพราะว่าจากเมืองนี้เนี่ยมันยังมีอีกที่หนึ่งที่พี่อยากไปคือเขาเรียกพิพิธภัณฑ์ไวกิ้งอะเนาะ ใครอยากเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวไวกิ้งซึ่งซึ่งมาอยู่เขาบอกโอ้โหอยู่นานมากแล้วเนี่ยอยู่กันยังไงใช้ชีวิตยังไงกินอยู่ยังไง วิถีชีวิตเป็นยังไงให้มาพิพิธภัณฑ์นี้จบเลย ทำดีมากพิพิธภัณฑ์นี้จ่ายบัตรเครดิตได้ด้วยนะ <laughs> แล้วแบบมีหูฟังมีบอกเป็นจุดๆบอกหมายเลขเออหมาย
ทุกภาษาเลยไหม หรือภาษามีภาษาไทยไหมครับ
ยกเว้นภาษาไทย
เอาเหรอ
<laughs> หมายเลขสิบ
เพราะแถวแถวยุโรปมันเริ่มมีแล้วไงครับ
เออหมายเลขสิบเป็นอาวุธหมายเลขนี้เป็นอันนี้พอดูอันนี้เสร็จว่าสมัยก่อนใช้อุปกรณ์ใช้ เครื่องมือล่าสัตว์อะไรยังไงเสร็จปุ๊บโซนที่สองทำเป็นหนังเลยจ้าเป็น hall set เป็นเรื่องราวเลยอะว่าพวกไวกิ้งมายังไงโน่นนี่นั่นโอ้โหถ่ายดีมากถ่ายสวยหนังแบบนัวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อีกโซนหนึ่งเป็นกึ่ง Open Museum อะไรอย่างเงี้ยก็ทำเป็น longhouse เลยเป็นบ้านของชาวไวกิ้งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม ไอโซนเนี้ยดีพี่ว่าคือทำให้เห็นเลยว่าอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยก่อนเนี่ยที่ชาวไวกิ้งมีไว้ล่าสัตว์มีไว้ต่อสู้กับข้าศึกเขาใช้อะไรมั่งใช้ธนูใช้พลองยาวใช้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ โซนอาหารเขามีวิธีถนอมอาหารยังไงอะไรยังไงแล้วก็เอาคนหนุ่มสาวปัจจุบันอะมาแต่งตัว ให้ดูเลยว่าเออคนไวกิ้งเนี่ยเขาแต่งแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยดีดีอันเนี้ยดีเออ อยู่นานๆเลยเพราะว่ามันอุ่นข้างนอกมันหนาว มันอยู่ห่างจากเมืองเลกเนสประมาณ สิบ กว่ากิโล
ครับ
ทำไมต้องกลับมาเลกเนส เพราะว่ามันจะมีสนามบินอยู่ สองสาม สนามบิน หลักๆก็มี Svolvaer สนามบินนั้น แล้วก็สนามบินเลกเนส แต่พี่ต้องกลับมาเลกเนส เพราะว่าต้องกลับมาคืนรถของเฮิร์ส คือการเติมน้ำมันที่นี่มันจะเป็นปัญหามาก นี่ไงพี่ถึงแบบต้องของพี่ต้องมาเติมในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้
ครับ
ไอ้ตู้น้ำมันระหว่างทางเนี่ยเปลี่ยวๆเนี่ยมี
อ่า
ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่มีมนุษย์เลย
ครับ
มันจะเป็นระบบเสียบบัตรปุ๊บ
แล้วก็กดรหัสบัตรเรา
เออกดรหัสแต่บ้านเรา
เป็นเซ็น
วิธีแก้ปัญหาของสมมติคนไทยที่ไปแล้วแบบไม่ใช่ระบบพิน มาเติมในปั๊มน้ำมันที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
เราเดินเข้าไปในหาไอ้พนักงานแคชเชียร์ก่อน
ครับ
อ๋ออ๋อเราเรากดที่ตู้ก่อนที่ตู้มันจะบอกว่าเธอจะจ่ายตังค์ที่นี่เลยหรือไปจ่ายที่แคชเชียร์เรากดแคชเชียร์ปึ้ง
อืม
แล้วก็มันก็จะให้เติมแล้วไปจ่ายเงินในแคชเชียร์มันจะ
เพราะว่าเขามีเครื่องรูดบัตรแล้วมีแบบใบเสร็จออกให้เซ็น
เซ็นใช่ โอ้โหนี่ไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆเลยนะมาจบที่เลกเนส
ครับ
แล้วคนที่สมมุติว่าจะต้องคืนรถที่เลกเนสเนี่ยไม่ต้องรีบไปก็ได้สนามบินห่างประมาณสามกิโล คือไกล
เดินไปยังถึงเลย
เออไกลมากใกล้ใกล้ไม่ว่าพอไปถึงสนามบินความที่มันเล็กมากอ่ะ
ฮะ
เข้าไปถึงอ้าวเจ้าหน้าที่ยังไม่มาสักคนหนึ่ง ตลอดเส้นทางนี้พูดเลยสวยหมดเลยโลโฟเทนมันเหมาะมากกับคนที่อยากจะขับรถเที่ยวแล้วแบบบริโภควิว
สวยสุดแล้วไหมครับในเมืองที่มันอยู่ใน Arctic Circle แบบนี้หรือว่าในมุมพิการหรือว่า
พี่พี่ว่าสวยสุดเลยนะ
สวยสุดเลยก็ว่าได้
แล้วพี่ว่ากลายเป็นว่าสวยกว่านิวซีแลนด์อีกสมัยก่อนพี่คิดว่าขับรถเที่ยวนิวซีแลนด์อะวิวเต็มแล้วพอมาเจอที่นี่เรารู้สึกเลยว่า นิวซีแลนด์หลบไป โลโฟเทนมาแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ย เหวี่ยงกล้องไปตรงไหนอ่ะ
ก็ดีหมดมุมมันได้ compose มันได้หมด
เออ คือเหวี่ยงไปมั่วๆอะถ่ายอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยก็สวยเออเนี่ยดูสิอะ
ก็สวยแล้ว ในเมืองที่เอาไว้ดูแสงเหนือที่นี่คือเด็ดที่สุดและดูง่ายด้วย
อืม ดูง่ายอากาศไม่แปรปรวนอยากให้ชัวร์ว่า เห็นเยอะกว่า เดี๋ยวเทปหน้าต้องไปดูที่นี่เห็นชัวร์ๆถ้าใครไปแล้วไม่เห็นขอให้ไปทำบุญเก้าวัด ที่นั่นคือเมืองทรอมโซ
อืมนะอันนี้เขาก็ว่าเด็ดเหมือนกันอันดับต้นๆติดอันดับ top three เหมือนกัน
เขาบอกเป็นเมืองหลวงของการดูแสงเหนือจะเป็นยังไงเดี๋ยวเทปหน้าเราเพราะว่ามันมี
ครับ
flight บินตรงจากโลโฟเทน
ครับ
ไปทรอมโซ
อืม
พี่ก็เลยไปจ้ะเพราะว่าจากละติจูดที่หกสิบแปดฉันมุ่งหน้าไปสู่ละติจูดที่เจ็ดสิบ
อะไร อืมตอนหน้าเมาส์กันต่อแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ